ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของตัว Ci PLUS นะครับ Ci PLUS ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ Ci PLUS จากตารางนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีทุนประกันของ Ci PLUS อยู่เนี่ย 300,000 บาทนะครับ เบี้ยประกันต่อปีก็อยู่ที่ 1,152 บาทนะครับ กรณีนี้ก็คือจะจ่ายผลประโยชน์ต่อเมื่อตรวจพบนะฮะ1ใน 44 โรคร้ายแรงนะครับ หรือกรณีเสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตนี่คือทุกกรณี Ci PLUS ก็จะจ่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคร้ายแรงก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูกันครับใน 44 โรคร้ายแรงเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาทั้งหมดเป็น 6 กลุ่มโรคฮะ 6 กลุ่มโรคนี่กลุ่มโรคที่ 1 ก็คือเป็นกลุ่มโรคของมะเร็งนะฮะ เป็นระยะลุกลาม ก็คือเป็นระยะจริงๆแล้ว Ci PLUS เนี่ยเขาจ่ายในกรณีที่เป็นโรคร้ายแรงในระดับรุนแรงแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมี 44 โรคนะครับที่จะจ่ายนะครับ กรณีที่เป็นระดับรุนแรง มะเร็งก็อย่างที่บอกครับ ระยะลุกลามหรือมะเร็งที่เรียกว่าเนื้องอกในสมองชนิดที่ไม่ใช่มะเร็งตัวนี้ก็จ่ายนะครับ ก็ถือว่ามันรุนแรงนะครับ กลุ่มโรคที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มโรคหัวใจระบบ การหายใจแล้วก็ระบบการไหลเวียนโลหิตนะครับ ก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ เช่นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดการผ่าตัดนี่ฮะนี่ก็คือเมนูย่อยนะฮะเมนูย่อยเกี่ยวกับกลุ่มโรคที่เรียกว่ากลุ่มโรคหัวใจหรือระบบทางเดินการหายใจนะครับ กลุ่มโรคที่3ครับจะเป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองนี่ก็จะไปเกี่ยวกับระบบสมอง ระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ กรณีที่เป็นภาวะโคม่าต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ สามารถให้ลูกค้าเข้ามานั่งศึกษาหรืออ่านเองก็ได้นะครับ หรือจะไม่อ่านไม่ศึกษาก็ไม่เป็นไรครับ เพราะนี่คือรายละเอียดที่จะถูกระบุไว้ในกรมธรรม์ว่า ถ้าลูกค้าต้องประสบโรคกลุ่มนี้ที่เรียกว่าระยะรุนแรงแล้วเนี่ยนะครับใน 44 โรคนี้บริษัทต้องชดเชยให้ 300,000 บาทแน่นอนนะครับ กลุ่มโรคที่ 4 ครับต่อมาครับเป็นกลุ่มโรคเกี่ยวกับอวัยวะการทำงานสำคัญต่างๆของร่างกาย เช่น ตับไตอะไรพวกอย่างนี้ครับตับวายไตวายเรื้อรังต่างๆนะครับถ้าเข้าข่ายก็ชดเชยเช่นเดียวกัน และกลุ่มโรคที่ 5 ครับจะเป็นกลุ่มโรคเกี่ยวกับภาวะติดเชื้อจากการบาดเจ็บร้ายแรง หรือภาวะทุพพลภาพ เช่น ไฟไหม้อย่างนี้นะฮะมีแผลไฟไหม้เขาเรียกว่าระดับ 3 เดี๋ยวคุณหมอก็จะเป็นคนระบุเองนะครับว่าระดับไหนนะครับ ซึ่งกลุ่มโรคต่างๆ เหล่านี้ก็จะถูกระบุเอาไว้นะครับในกรมธรรม์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้สังเกตว่ากลุ่มที่5เนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกับโรคและจะเน้นเป็นแนวเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ มีการตาบอดฉีกขาดตุนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีการชดเชยให้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มโรคตรงนี้นะครับ และกลุ่มโรคที่6นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มโรคที่เป็นของเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับผู้เยาว์อายุไม่เกิน 16 ปีนะครับ ก็จะมีอีก 4 โรคย่อยนะครับ เช่นโรคคาวาซากิ ไข้รูมาติก เบาหวานชนิดที่ 1 ถ้ากรณีเป็นในเด็กนะครับ ก็จะเป็นชดเชยแบบนี้ให้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของการชดเชย Ci PLUS นะฮะ Ci PLUS จำง่ายๆครับ ชดเชย 44 โรคร้ายระดับรุนแรงนะฮะ ระดับรุนแรงเท่านั้นนะครับ ถึงจะชดเชยให้ และรวมไปถึงการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ นี่คือ Ci PLUS ครับผม